สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องพิมพ์ฉลากสติกเกอร์ ระบบความร้อนแบบไม่ต้องใช้หมึกนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Soonmark รุ่น M สี่สองศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับโมเดลนี้จะมีการเชื่อมต่อให้ สาม อย่างเลยนะครับ ก็คือมี Bluetooth Wi-Fi แล้วก็ USB นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถออกแบบสั่งพิมพ์ได้ทั้งผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่าบนโทรศัพท์มือถือนะฮะ บนมือถือเนี่ยก็รองรับทั้ง สอง ระบบเลยนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ โปรแกรมเขามีให้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ให้เป็น ซี ดี นะ เราต้องไปดาวน์โหลดบนหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนการใช้งานอีกทีหนึ่งนะ แต่เขามีโปรแกรมมาให้นะครับ โปรแกรมสามารถดึง Excel ในการพิมพ์ได้ด้วยนะครับสำหรับบนมือถือนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันในการออกแบบเช่นกันนะครับ ลงได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย ตัวเครื่องเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมาดูข้างในมันนะครับ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่แกนสติกเกอร์อันเดียวนะครับ เราจะใช้งานสติกเกอร์ไซส์อะไรแล้วก็เอามาใส่นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับสติกเกอร์ไซส์เล็กสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับเนี่ยเราก็เลื่อนตรงนี้นะ สามสิบมิลลิเมตรใหญ่สุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดมิลลิเมตรนะครับ หรือ สี่จุดสองห้า นิ้วนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์จับจับ gap คือตรวจสอบรอยฉีกนะ อ่า เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของเครื่องพิมพ์อยู่แล้วนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือสมมติว่าผมใช้สติกเกอร์ไซส์นี้นะ อันนี้คือไซส์ห้าคูณหกเซนติเมตรนะครับ เราก็ใส่เข้าไป นี่แล้วก็เอาตัวที่ล็อกมาล็อกนะครับ นี่ แล้วก็ปิดฝานะครับ นะครับ ถ้าเครื่องที่ดีๆเนี่ย มันจะจับให้ตรงรอยฉีกเปี้ยเลยแบบนี้นะ แล้วก็กด feed กระดาษมามันก็จะตรงดวงนะ ต่อให้เราเปลี่ยนไซส์สติกเกอร์เป็นไซส์อื่นนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่เครื่องพิมพ์มันต้องทำได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปตั้งค่าอ่าไซส์สติกเกอร์ใน driver อะไรเงี้ย คือต่อให้เราตั้งค่าใน driver ตรงแล้ว แต่มัน feed กระดาษมาไม่ตรงรอยฉีกเนี่ย ก็ต้องแก้ปัญหาต่อไป แต่ตัวนี้เซ็นเซอร์เขาดีมากนะ นี่ผมเปลี่ยนอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นแปดคูณห้าจุดห้านะครับ ลองกด feed นี่เปี้ยเลยนะครับ มันก็ตรงรอยฉีกแบบนี้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแกนสติกเกอร์ที่เอามาใช้กับเครื่องนี้นะครับ อ่า ตัวแกนก็คือตัวนี้นะ ไซส์ของแกนเนี่ยเล็กสุดที่ใส่ได้คือ หนึ่ง นิ้วนะครับ หรือประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะฮะเนี่ย อันนี้คือ หนึ่ง นิ้วนะ แต่พอดีแกนตัวนี้เปี้ยเลย ถ้าเราใช้เราไปหาซื้อสติกเกอร์ที่แกนมันเล็กเนี่ยแบบนี้ครับ แบบนี้คือมันเล็กเกินไป เรา มันจะใส่แกนตัวนี้ไม่เข้านะ ก็จะทำให้ใช้งานไม่ได้นะครับผม อ่า ไซส์เล็กสุดคือแกน หนึ่ง นิ้วนะครับ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ เมื่อซื้อเครื่องนี้ไปนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เขาจะมีกล่องนี้นะครับ เป็น accessory อยู่ให้ในในกล่องใหญ่นะ เป็นกล่องย่อย ก็จะประกอบไปด้วยสาย USB หนึ่ง เส้นนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายไฟ เอ ซี แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานเขาก็บอกไว้ละเอียดเหมือนกันนะครับ มีลิงก์วิธีการลง driver ต่างๆ อะไรหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ม้วนแถมหนึ่งม้วนนะครับสำหรับคนที่ซื้อกับผมเนี่ยก็จะแถมเป็นไซส์นี้นะ สิบคูณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ นี่หนึ่งม้วนนะครับ หนึ่งม้วนมี สองร้อยห้าสิบ ดวงด้วยกันนะ ต่อไปมาดูหน้าตาเครื่องกันแบบชัดๆนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับจะมีแค่สีขาวสีเดียวนะครับ ไม่มีสีอื่นให้เลือกนะ ด้านบนเนี่ยจะจะมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะครับ คือปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็จะมีหลักๆแล้วมีสองหน้าที่นะครับ หน้าที่แรกคือกดฝีกระดาษ กดปุ๊บกระดาษจะไหลมาหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็หน้าที่ที่สองจะเป็นการใช้ฟังก์ชัน calibrate เครื่องนะครับ คือเวลาเราใช้งานไปนานๆแล้วครับ มันจะอาจจะมีกรณีที่เซ็นเซอร์มันจับสติกเกอร์ไม่ตรงดวงนะครับ มันจะมีวิธีการ calibrate เครื่องนะครับ เดี๋ยวอันนี้ค่อยแนะนำกันทีหลังนะ ด้านข้างก็จะมีแค่ปุ่มเปิดฝานะครับ เป็นสีส้มตัวนี้นะครับ เวลาเปิดฝาเราก็ดันเข้าตัวนะครับ ดันเข้าหาตัวแบบนี้ ชึบนะครับ เปิดฝาขึ้นมา ด้านในนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเลยนะ มีง่ายๆเลย มีแกนสติกเกอร์อันเดียวนะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์ใส่เข้าไปแล้วก็วางไว้ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่ล็อกสติกเกอร์นะครับ ให้มันวิ่งไปวิ่งมานะ แล้วก็เวลาล็อกก็ล็อกให้มันกระชับนะครับ ไม่ต้องให้มันแน่นไปหรือหลวมไปนะ อ่า ตอนนี้เป็นเซ็นเซอร์จับ gap นะครับ ก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ อ่า ถ้าใช้งานปกติเลยนะ มันจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ พยายามดูตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหัวพิมพ์เขานะครับนี่ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนช่องส่องนะครับ ใสๆแบบนี้นะครับ เอาไว้ดูเวลาเราทำพิมพ์ไปเนี่ยเราสามารถส่องดูสติกเกอร์เราได้ว่ามันอยู่ในสภาพปกติดีหรือเปล่านะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตามนี้เลย จะประกอบไปด้วยช่อง ช่องเสียบสาย USB นะครับ อันนี้เป็นช่องช่องเสียบปลั๊กไฟ แล้วก็สุดท้ายเป็นสวิตช์เปิดปิด นะครับ ต่อไปนะครับ สาธิตการพิมพ์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยใช้บลูทูธนะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตด้วยโทรศัพท์ iPhone นะ ต่อบลูทูธ จริงๆมันใช้ Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ว่า Wi-Fi มันจะมีขั้นตอนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยค่อยให้ดูอีกทีหนึ่งคลิปอื่นนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว อันนี้เอาง่ายๆเลยต่อบลูทูธกับเครื่องนะครับ วิธีการเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง iOS และ Android นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของเขานะครับ แอปของเขาชื่อ Steprint นะครับ ตัวนี้นะ ไอคอนสีขาวๆนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วนะครับ อันนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยก็เปิดขึ้นมา อ่าอันนี้หน้าหน้าแรกของแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าโหลดมาใหม่ๆนะครับ มันจะไม่มีไอ้พวกนี้นะ จะเป็นหน้าโล่งๆ อันนี้คือผมออกแบบไว้แล้วบ้างนะ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปเชื่อมต่อเครื่องนะครับ ตรงนี้กดไอคอนตรงนี้ แล้วมันก็จะสแกนหาอุปกรณ์บลูทูธนะครับ ซึ่งชื่อเครื่องมันจะชื่อนี้ Label Printer แอล อี นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อเลย พอเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นบลูทูธนะครับ ถ้ายังไม่ต่อจะเป็นการกระบาดสีแดงนั่นเอง อ่าโอเค เราก็กดบวกนะครับ นี่มันก็จะให้ถามเราว่าเราจะใช้สติกเกอร์ไซส์อะไรใส่ให้ตรงนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ อ่าอันนี้ขอเป็นตัวอย่างอันนี้ผมออกแบบมาแล้วนะ อันนี้ใช้สติกเกอร์ไซส์ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็ตามนี้เลยพิมพ์ได้หลายอย่างก็คือข้อความบาร์โค้ด คิว อาร์ code รูปภาพไอคอน วันที่ลายอะไรเงี้ยก็ใครจะพิมพ์อะไรก็ออกแบบตามต้องการนะครับ เมื่อออกแบบเสร็จแล้วนะครับ สั่งปริ้นก็กดปริ้นตรงนี้นะ จะเอากี่ดวงก็เอานะครับ วันนี้ผมเอาสองดวงนะครับ พิมพ์สองดวงกดปริ้น ชื่อออกมานะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับคุณภาพการพิมพ์ น่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าวิธีการเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนเป็นคลิปแยกอีกต่างหากนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยโปรแกรมออกแบบของเขานะครับ โปรแกรมเขาจะชื่อว่า Steprint นะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมต่อโดย USB นะครับ ก็เสียบสาย USB เสียบเข้าเครื่องไปเลย แล้วก็ลง driver ตั้งค่าสติกเกอร์ใน driver เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันพิมพ์ผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนวิธีการพิมพ์ผ่าน Wi-Fi เดี๋ยวค่อยทำให้ดูเป็นคลิปแยกนะ อ่าโอเค ตอนนี้เมื่อโหลดโปรแกรมลงโปรแกรมอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับอ่าโปรแกรมเขาชื่อ Steprint อ่าหน้าตาเป็นเป็นแบบนี้นะ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็กด สร้างสติกเกอร์ขึ้นมานะครับ มันจะให้เราใส่ไซส์ว่าเราใช้สติกเกอร์ไซส์อะไร แล้วก็ใส่ให้ตรงนะครับ ตัวอย่างผมเนี่ยใช้ไซส์สิบอ่าหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะ ก็สร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะครับอ่าขอเปิดอันที่ทำไว้แล้วนะครับ นี่ อันนี้เลยนะครับ ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นเป็นแท็บว่าพิมพ์อะไรใช้จะพิมพ์อะไรนะ จะออกแบบอะไรก็คือมีข้อความบาร์โค้ด คิว อาร์ code รูปภาพไอคอน วันที่เส้นนะครับ เป็น shape ทรงกลมอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นการดึง Excel การทำตารางนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ออกแบบมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองสั่งพิมพ์เลยนะครับ ก็กดสั่งปริ้นเลยนะฮะ อ่า เอาสองดวงนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อ่าให้ดูนะ ซึ่งผมใส่ฟอนต์ตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็นฟอนต์ไซส์สิบสี่ ที่โปรแกรมเขามีนะครับ อันนี้คือเล็กสุดแล้วนะครับ นี่ก็ยังพออ่านออกอยู่นะ แต่ว่าตัวอักษรก็เริ่มขาดขาดแล้วนะครับ ถ้าใครใช้สติกเกอร์ไซส์เล็กนะครับ มันก็อาจจะเจอปัญหานี้บ้างนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของระบบความร้อนอยู่แล้วนะ มันไม่ได้คมชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์แบบทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เครื่องพิมพ์สติกเกอร์แบบความร้อนนะครับ Soonmark M สี่สองศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีเลย แล้วก็การเชื่อมต่อก็มีหลายแบบด้วย Bluetooth Wi-Fi USB ในตัวเดียวกันเลยนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH ได้เลยนะครับ โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ หรือจะทักไลน์ แอด เฟซบุ๊กมาก่อนได้เลยนะครับ มาคุยกันก่อนมาสอบถามการใช้งานได้เลย ส่วนราคาเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ราคาก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามโปรโมชั่นนะครับ ก็จะไม่ได้ fix ราคาบอกไว้ก่อน ให้ไปดูที่หน้าเว็บเอานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ